สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ เอาคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในครับ ข้างในก็ยังมีอีกหลายคันนะ คลิปที่แล้วเราก็ได้พาชมรถที่อยู่หน้าร้านนะครับ แล้วก็อีกฝั่งถนนนะ ก็จะเป็นรถของทางร้านรุ่งเรืองชัยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูข้างในนะครับ มีคันไหนขายบ้างนะ ใครที่ชมคลิปแล้วนะครับ สนใจคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถาม มาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ ร้านนี้จะอยู่ที่บ้านสโหน ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ติดถนนเส้นบุรีรัมย์สตึกนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ ภายในร้าน เดี๋ยวจะพาดูว่ามีคันไหนบ้างนะครับ คันพวกนี้ก็น่าจะกำลังเช็คนะ ยังไม่พร้อมขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูคันที่เขาพร้อมขายเลย กระเป๋อ แอร์เย็นวิ่งได้นะครับ โอ้โห วิ่งได้เป็นร้อยเลย 69,000 ครับคันนี้ ให้ดูหน้าชัดๆ ไดฮัตสุครับ ไฮเจ็ต นี่นะ แท็กซี่มิเตอร์ กระบะพื้นเรียบเลย ภายใน พื้นมีผุหน่อยนะ นี่ครับ ผุนิดเดียวครับ ไม่เยอะนะ ภายในขับได้เลยนะ อันนี้เขาจอดไว้ฝุ่นเกาะนะครับ ยังไม่ได้ล้าง 69,000 บาท ต่อมา รถตู้คอมมิวเตอร์ 2010 ครับ ตัวนี้เครื่อง 2007 น่าจะน้ำมันกับแก๊สนะครับ 355,000 นี่ครับ เปิดได้ไหมเนี่ย น่าจะล็อกไว้นะ นี่ครับเครื่อง 355,000 นะครับ ต่อมาครับเป็นรถตู้คันดำคันนี้เลย คันนี้ก็ 2011 นะครับ น้ำมันบวกแก๊ส เกียร์ออโต้ครับ 450,000 บาท นี่นะ คันดำ 450,000 นะครับ ภายใน ข้างหลังไม่มีเบาะ น่าจะเป็นรถบ้านหรือเปล่า อู้ เป็นเตียงเลยครับ เป็นเตียงนอนเลยนะ น้ำมันบวกแก๊สนะครับ 450,000 บาทนะครับคันนี้ ต่อมาก็เป็นรถตู้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็น้ำมันบวกแก๊สเหมือนกัน 355,000 นะครับคันนี้ 355,000 บาท ภายใน คันนี้มีเบาะนะ สภาพก็โอเคนะครับ นี่นะ มีรถตู้หลายคันเลยนะ หน้าร้านก็มีนะครับ ก็ได้พาชมในคลิปที่แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ ต่อมารถตู้อีกคันหนึ่ง โอ้โห 355,000 เหมือนกัน ราคาเดียวกันเลยครับทั้ง 3 คันนะ รุ่นนี้นะ สีขาว มาเลือกดูนะครับ ก็ราคาเท่ากัน ดูภายในครับ ข้างบนก็นี่ครับ หุ้ม VIP ดูข้างหลังหน่อย ก็สภาพเต็มนะครับ สมบูรณ์สวยงามนะครับ ต่อมาครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Frontier 4 ประตูนะครับ เป็นปิกอัพ 4 ประตูนะ คันนี้ราคา 128,000 นะครับ 128,000 บาท ขายดาวน์ด้วยครับคันนี้ ผ่อนกับทางร้านโดยตรง ก็จะมีบางคันนะครับที่ขายดาวน์ ผ่อนกับร้านโดยตรงนะครับ แล้วก็บางคันก็ขายสดนะครับ นี่ภายในครับ เบาะหลังกว้างขวางดีนะครับ กระบะก็โอเค มีแม็กไลเนอร์ครับ กันชนมีที่ลากจูงให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายสวยๆ เลย 128,000 บาทนะครับคันนี้ โอเค ภายในร้านก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะ ส่วนมากจะเป็นรถตู้ครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ได้พาชมภายในร้านของรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก็จะมีรถอยู่ประมาณนี้ รถก็มีเข้ามาใหม่เรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ขายออกเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ สำหรับที่ร้านนี้ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ